แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 18 กุมภาพันธ์ 2566 เราจะมาอัปเดตประกันรายได้ข้าว จุรินทร์แจ้งเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่ 19 จะโอนเข้ากระเป๋าพี่น้องเกษตรกรชาวนา 22 กุมภาพันธ์นี้ โดยมีพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับชดเชยงวดนี้จำนวน 6,412 ครัวเรือน ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้แจ้งอัปเดตการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 65/66 งวดที่ 19 นะคะสำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 กุมภาพันธ์ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ เกณฑ์กลางตันละ 13,632.23 บาท ชดเชยตันละ 367.77 บาท ซึ่งได้รับการชดเชยสูงสุดอยู่ที่ 5,884.32 บาทนะคะ 3. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกณฑ์กลางตันละ 11,090.32 บาท ไม่ต้องชดเชยเนื่องจากราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าเป้าหมาย 4. ข้าวเปลือกเจ้า เกณฑ์กลางตันละ 9,899.37 บาท ชดเชยตันละ 100.63 บาท ได้รับการชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 3,018.90 บาท และ 5 ข้าวเปลือกเหนียว เกณฑ์กลางตันละ 12,460.47 บาท ไม่ต้องชดเชยเนื่องจากราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าเป้าหมายนะคะ โดยธกส.จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับสิทธิ์งวดที่ 19 ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งมีเกษตรกรได้รับการชดเชย ตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรงวดนี้ ตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรงวดนี้จำนวน 6,412 ครัวเรือน อัปเดต 18 กุมภาพันธ์ 2566